สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำต้มยำหัวปลากันนะครับ ทำไปแล้วนะครับนี่คือหัวปลากระพงทะเลนะครับ สองหัว ซื้อมาจากตลาดนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องต้มยำมีตะไคร้ใบมะกรูด พริกหอมแดงข่านะครับ อยู่ในนี้ แล้วก็จะมีเห็ดฟางมะเขือเทศ อันนี้ก็ผักชีฝรั่งผักชีไทยแล้วก็ต้นหอม พริกขี้หนูสวนนะครับเดี๋ยวบุบๆลงไปตอนจบ หัวปลาเราทำการล้าง นะครับด้วยน้ำเกลือ น้ำเปล่าแล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูล้างไปแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีก 2-3 รอบนะครับเพื่อให้มันดับกลิ่นคาวของปลานะครับ ล้างจน สะอาดไม่มีกลิ่นเลยฮะ ตั้งน้ำรอครับ ตั้งน้ำใส่ มะขามเปียกไปสักนิดนึงกับเกลือนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนก็ น้ำมะนาวครับน้ำร้อนได้ที่แล้วครับเดือดแล้วนะฮะเราก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้เดือดสักพักหนึ่งนะฮะให้เดือดจัดๆเดี๋ยวเราค่อยใส่ หัวปลาลงไปนะครับ น้ำเดือดจัดแล้วนะครับก็เอา หัวปลาลงได้เลยครับ สองหัวนี่ก็ เกือบ2 กิโลครับ โล8 ขีด โอเคครับ ใส่หัวปลาลงไปแล้วรอนะครับอย่าเพิ่งคนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมันจะคาวนะครับรอให้มันเดือดก่อนครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็มา ช้อนฟอง ออกนะครับ เพื่อจะได้ น้ำมันจะได้ไม่ ขุ่นนะครับจะได้ใส อันนี้เราทำแบบน้ำใสนะครับต้มยำหัวปลาน้ำใส เริ่มเดือดแล้วก็ นี่ครับใส่ลงไปเลย เห็ดฟาง กับมะเขือเทศ เดี๋ยวรอให้ เห็ดฟางสุกสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับ ปรุงรสครับ ใส่น้ำปลาไป นี่ก็มะนาวครับน้ำมะนาว ใส่พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะครับ บุบๆพอแตกนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย พวกใบผักนะครับ ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ก็เดี๋ยวตอนตักเสิร์ฟก็ค่อยโรยไปอีกทีก็ได้ครับ ลืมไปอย่างหนึ่งครับ โอ้โหลืมไม่ได้ไง นี่ครับ ใบกระเพรา ใช้ใบกระเพรานะครับ กระเพราบ้าน นี่ครับใบกระเพรา เป็นอันว่าเสร็จ รอเสิร์ฟได้เลยครับ